วันนี้มาเจอลายหมากรุกครับ มาเจอลายหมากรุก คือคันนั้นไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม ปกติเลย เขาจะให้ผมขับคันนี้ แล้วน้องเบนซ์จะขับคันเจ้าน้ำเงินดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน แล้วให้เราขับคนเดียวด้วยนะ แล้วเขาก็มาขึ้นทางนี้สองคน เออ มึงก็มาฝั่งนี้ดิ กูจะไปรู้เหรอ นี่ครับ นี่ เราจะมาลองขับ อู้ รถยาวด้วย อื้อ ไม่จะโว้ย อื้อ เสี่ยดุลครับ เสี่ยดุลอะไหล่แต่ง นี่ครับ ลูกพี่ ลูกพี่ คิดถึงเสมอครับ คิดถึงเสมอ อดุลอะไหล่แต่ง โอ้โห โอ้โห เจอเบาะสูงอีก เดี๋ยวเราก็ จะไปเป็นหรือเปล่าวะ โอ้โห ดูเขาไป เขาไปแบบเขาไม่รอเราเลยอ่ะ โอ้โห ไปแบบไม่รอเราเลย อย่าบอกว่าขับรถดับ กูว่าแล้ว เสียง GPS ขึ้นนี่ อะไรนะ อะไรมันโดน ไม่ต้อง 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 ไปเลย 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 โอ้ เราปรับยังไงอ่ะ ปรับข้างล่างไง ไม่เห็นเหรอ ดึงไปหน้าหรือว่าดึงไปหลัง ก็ปรับเหมือนเบาะธรรมดานั่นแหละ ปกตินั่นแหละ โอ้ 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 เดี๋ยว โอ้โห ต่างคนต่างไม่ถนัด ไอ้นั่นชอบเบาะสูง ไอ้นี่ชอบเบาะเตี้ย เอา โอ้ย แตรปันเสียงตด เสียงหอนก็ไม่มี โอ้ย โอ้โห ให้เขาไปขับรถสั้น ไอเรามาขับรถไฟเลยบัดนี้ เอ้ย หวานเจี๊ยบเลยบัดนี้ เสี่ยเบนซ์ไปขับ กระบะใช่กระบะมันแคบแต่มันยาว อันนี้ผมดันเกียร์8ไปแล้วนะครับไอ้นี่กดเกียร์8ไอ้คันนั้นรถหนักนะครับไอ้นี่รถขนควายเอ้ยรถขนวัวรถเปล่าเนี่ยผมดูอ่ะผมไล่ไม่ติดเจ้าน้ำเงินเลยเนี่ย เนี่ยผมจะดูตูดเจ้าน้ำเงินไปนะครับ อันนี้ให้น้องนะครับลองขับ ว่า step remap ตัวนั้นเป็นยังไง ซ้ายมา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  ปัดซ้ายมาเลยมาเลยมาเลย ดูความร้อนขึ้นไหมล่ะ อ้าวไอ้ก็ดูรถหนักเอาไอ้ก็ลองคิดดู นี่พอดีก็คุยโทรศัพท์กันด้วยนะครับ ทางนั้นรถหนักไอ้นี่เริ่มตกแต่การเหยียบคันเร่งจะไม่เหมือนกันเพราะว่า เห็นว่าน้องไป remap มาไม่รู้ว่าสังกัดไหนนะครับแต่ว่า คือมันต้องเหยียบคันเร่งกดไว้ตลอดถึงรถจะไป แต่ทางนู้น ไม่รู้ว่าน้องแกขับแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องจอดสัมภาษณ์กันดูอีกที นะ โอ้ นี่แหละพวกนี้แหละ ที่เจอเมื่อคืนเนี่ย เกียร์อะไรเกียร์อะไรขวาเลยขวาเลยขวาเลย หน้าตันหน้าตันหน้าตันขวาไปขวาไป ไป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  อ้าว ก็ไม่รู้แล้ว มันเป็นสูตร หม้อน้ำเดิมอะไรเดิมทั้งหมด มันเป็นสูตร ไอ้นี้ต้องกดคันเร่ง เฮ้ยกูจะเข้ายังไงวะ มองไม่เห็นหรอก อ้าวเจ้าน้ำเงินผมหายไปไหนแล้วอยู่ทางไหนเนาะมานี่ โอ้ เนี่ยรถเปล่าแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วขอแอบซ้ายดีกว่า ไปไม่ไหวแล้วไปก่อนเลยนู่นไปถึงนู่นแล้ว หาขัวมึงเอ้ย ไอ้ขึ้นเกียร์อะไรแล้วนั่น ไม่ไหวแล้ว มันต้องกดแช่อะ ยกไม่ได้เลย ยกคือหมด ยกคือหมดเลย พ้นมอยัง นู่นไปนู่นแล้วนะ สุดมอแล้ว แม่งเอ้ย รถเปล่ากับรถหนัก ไอเรารถเปล่ายังกระดันมออยู่ หืดหืดหืด เกียร์ 5 ยังนี่ โอ้ ตายแล้ว เอา เป็นไง
โอ้ สุดยอดเลย
ฮะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
เป็นไง
ตามรถวัวไม่ทัน เอ้ย ตามไม่ทันเลยอะ
ตามไม่ทันเลยใช่ไหม นี่
ไม่ดีจัด
นี่ครับ อันนี้เราก็เมื่อกี้ให้น้องเบนซ์นะครับ ขับรถเรา แล้วก็เราก็ขับคันนี้มาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ เจอตรงไหนก็ทักทายกันได้นะครับ นี่ครับ เราเคยขับแต่รถสั้นเนาะ แล้วมาดูรถเขากี่เมตร ดูดิครับ ความยาว ความยาว โอ้โห สุดยอดเลย นี่ก็อะไหล่แต่งกับเสี่ยอดุลนะครับ เสี่ยอดุล สุดยอด สวยงามนะครับ สวยงาม ของเขาเกินรถเราไปประมาณเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเดินให้ดู อันนี้หัวเท่ากันนะ อันนี้ตัวแม่ อ่ะ อันนี้ตัวแม่เราแค่นี้ อันนี้ดู อันนี้ดู ตัวแม่ ตัวแม่เขานี่ครึ่งตัวลูกเลยอะ เนี่ย ครึ่งตัวลูก และตัวลูกอะ เนี่ย อยู่เนี่ย เออ นี่ ผมมองไม่เห็นเลยนะ เนี่ย คือเรามองไม่เห็นเลยเนี่ย ดูเนี่ย อยู่เนี่ย โอ้ แบบยาวมากเลยครับ รถขนวัว สุดยอดเลย โอ้ สุดยอด สุดยอดมาก สุดยอดมาก โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็นะครับ ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ก็น้องอยากได้สเต็ปจูนรถนะครับ ของทีมงานเรานะครับ วัตถุไปไวนะครับ ก็เลยอยากลองดู อันนี้ให้ลองรถหนักนะ เมื่อกี้รถหนักนี่ครับ มีหิน ไม่ได้โกหกนะครับ มีหิน มีหินด้วย อันนี้รถเปล่านะครับ รถเปล่า ไม่รู้ว่าหนักกี่ตันนะครับ ก็นะครับ รอติดตามชมนะครับ ตอนต่อไป นี่ครับ ประมาณนี้ ติดชมกันได้ครับ รถหล่อกับรถไม่หล่อนะครับ คันเหลืองกับคันน้ำเงินนะครับ ว่าคันไหนสวยกว่ากัน ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ เฮ็ดดีจังหมักสัง เชิบเชิบ